เมื่อเดินทางเข้าสู่ จังหวัดสกลนคร โดยมาจากจังหวัดอุดรธานีนั้น อำเภอแรกของจังหวัดสกลนคร ที่มาถึงคืออำเภอสว่างแดนดิน ในสมัยก่อนเมื่อเดินทางเข้ามาถึงอำเภอสว่างแดนดินแล้ว พุทธศาสนิกชนที่นิยมเข้ามากราบสักการะพระเกจิคณาจารย์ จะต้องทราบถึงความเล่าลือในชื่อเสียงของพระครูศรีธรรมวิภาค หลวงปู่อ่อนศรีจันทสิริ พระคณาจารย์ที่น่าเคารพสักการะ แห่งวัดสโมสรประชาสามัคคี ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ผู้ซึ่งมีข้อวัดปฏิปทาที่น่าเคารพ เป็นพระนักพัฒนา และมีสรรพวิชาคมขลัง เป็นที่นับถือของชาวตำบลหนองหลวง และตำบลใกล้เคียง จนกลายมาเป็นตำนาน
ครับ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมนายอภิลักษณ์ เชื้อแก้ว
ดิฉันนางสาวดวงแขบุญช่วย
ครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสโมสรประชาสามัคคี ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเปิดตำนาน พระครูศรีธรรมวิภาค หรือหลวงปู่อ่อนศรีจันทสิริ นักปราชญ์ผู้เรืองเดช แห่งเวทวิทยาคม ลุ่มน้ำตำบลหนองหลวง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
พระครูศรีธรรมวิภาค หลวงปู่อ่อนศรีจันทสิริ นามเดิมอ่อนศรีวรรณพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2449 บิดาชื่อ ทีวรรณพัฒน์ มารดาชื่อ เสนพิมพาเลีย มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 8 คน หลวงปู่อ่อนศรีจันทสิริ เป็นบุตรคนที่ 3 โดยพื้นเพแล้ว เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด ในการบรรพชาและการอุปสมบทนั้น ในปีพุทธศักราช 2468 บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ 1 ปี ในวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2469 อุปสมบทณ วัดโพสี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูนิบูลธรรมขันธ์เป็นพระอุปัชฌาย์ได้ฉายาว่าจันทสิริ แปลว่าผู้มีสิริดุจพระจันทร์
หลวงปู่อ่อนศรีนี่นามเดิมมันชื่อหยังครับ
อ่อนศรีนี่แหละ
นามสกุลล่ะครับ
พิมพาเลีย
บ่แม่นวรรณพัฒน์แม่นบ่
โอ้ย โอวรรณพัฒน์บ่
<laughs>
วรรณพัฒน์ปู่บุญจังที่พะเลีย
ตอนอายุ19ปี เราบวชเป็นเณร
ครับ
นี่ บ้านนี้มาอายุ20ปีแล้วก็ญาติพระ
ในปีพุทธศักราช 2473 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดสโมสรประชาสามัคคี ในการต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลขอใต้ เป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ราชทินานามที่พระครูศรีธรรมวิภาค
มีปู่ศรีนี่ปู่อ่อนศรีธรรมวิภาคมาบวช
ครับ
เพิ่นก็เป็นพระลูกวัดอยู่นี่ได้5 พรรษา พ่อปู่ง่วนสิกออกไปเพิ่นก็เลยแต่งตั้งปู่อ่อนศรีนี่เป็นเจ้าอาวาส วัดสโมสรนี่
การขึ้นเป็นเจ้าอาวาสเนาะ
แต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส
นับตั้งแต่ หลวงปู่อ่อนศรีได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในปีพุทธศักราช 2473 เป็นต้นมา ท่านได้ก่อสร้างซ่อมแซมและบูรณปฏิสังขรณ์วัดสโมสรประชาสามัคคีไว้มากมาย อาทิเช่น การสร้างพระอุโบสถ ศาลาการประเรียน สร้างกุฏิเป็นต้น ในปีพุทธศักราช 2490 ถึง 2500 ได้สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมขึ้น การศึกษาพระปริยัติธรรมทางพระครูศรีธรรมวิภาคได้จัดให้มีครูผู้สอนให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาพระปริยัติธรรมโดยมีนักธรรมชั้นตรีชั้นโทและชั้นเอก หลวงปู่อ่อนศรีท่านเป็นพระผู้อนุรักษ์ประเพณีศิลปะวัฒนธรรมไทย เช่น ประเพณีบุญบั้งไฟ ซึ่งท่านโปรดปรานประเพณีนี้มาก จะต้องจัดขึ้นทุกปี หากบั้งไฟที่จุดไปตกใส่บ้านหรือหลังคาเรือนของใครแล้ว ท่านจะรับผิดชอบทุกอย่าง รวมทั้งการสวดถอดสวดถอนสิ่งอัปมงคลให้
ปีใด ญาติโยมบ่ ร่วมกับเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดปีนั้น เพิ่นก็บอกว่าสูอย่ามาฟ้อนนำกูเด้อเพิ่นว่า กูสิเฮ็ดผู้เดียวกู ซุมใดบ่เฮ็ดบ่ต้องเข้ามาใกล้ เพิ่นให้อีเด้จังซี่
ครับ
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วบั้งไฟเพิ่นก็เอาตะไลบั้งไฟใหญ่ตะไลใหญ่มา ตะไลใหญ่มาจุดมันก็ขึ้น ต่อมาก็มาเฮ็ดบั้งไฟล้าน ไฟเหล่าเหล็ก
ครับผม
ปู่ก็เฮ็ดคือกัน เฮ็ดนำเพิ่น ก็ซอยเฮ็ดซอยเพิ่นนั่นละ
บาดเพิ่นเฮ็ดบั้งไฟนี่จูดขึ้นนี่ตกลงใส่เฮียนไผนี่เพิ่นก็สิไปสวด สูตรถอดออกให้แล้วก็เป็นมงคล
ครับ
เป็นโชคเป็นลาภ เพิ่นว่านั่น บ่มีผู้ใดสิต่อต้านเลยเด้ มันตกใส่เฮียนไผกูสิไปแก้ไปปลดดอกว่าซั่นบั้งไฟมีแต่เหล้าเหล็กเด้แต่กี้
ครับ
บ่มีเหล้าพลาสติกเดี๋ยวนี้ เหล้าเหล็กบั้งไฟแสนบั้งไฟหมื่นมีแต่เหล้าเหล็กตกใส่เฮียนมันหลูลงไปนี่ เพิ่นก็เอาอันซื้อสังกะสีไปมุงให้ใหม่ก็ไปสูดถอดก็เฮ็ดมงคลก็ซิดน้ำมนต์น้ำมูกใส่ให้ ก็ดี ก็เป็นมงคล
หลวงปู่อ่อนศรีนอกจากท่านจะเป็นนักพัฒนาแล้วท่านยังเป็นผู้เรืองเวทวิทยาคมขลังอีกท่าน วิชาคมที่โด่งดังของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการรักษาผู้คน วิชาทำตะกรุด วิชานี้ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่พรสุมโนผู้เป็นศิษย์ยุคต้นของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในเรื่องของการรักษาผู้คน ท่านมีความเชี่ยวชาญในวิชาต่อกระดูกหากผู้ใดแขนหักขาหักท่านก็จะเมตตารักษาซึ่งในสมัยก่อนการแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่มีความทันสมัย อาศัยที่พึ่งทางใจซึ่งน่าอัศจรรย์ทุกคนที่เข้ามารักษาก็หายเป็นปกติทุกคนในปัจจุบันก็ได้มีการสืบทอดคาถาจากหลวงปู่มาสู่ลูกหลานความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงเหมือนเดิมทุกประการ
เราก็เลยเรียนเอาคาถาเนี่ย สืบทอดมาเท่าเดี๋ยวนี้
ในเรื่องของวัตถุมงคล ของหลวงปู่อ่อนศรี นั้นมีมากมายหลายอย่าง ทุกอย่างล้วนมีประสบการณ์มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันอุบัติเหตุ กระสุนปืน มีด ดาบ ระเบิด ภูตผีปีศาจ ถ้าหากเป็นผีปอบ นี้จะกลัววัตถุมงคลของท่านเป็นอย่างมาก จากการเล่าสืบต่อมาจากชาวบ้าน
แต่มาล่างแม่เพิ่นว่าออกลูกยากก็มาแขนมันออกลูกง่ายเท่านั้น
ก็นิมนต์ไปว่ามี คนถูกสิง ก็เลยพาท่านไป ท่านไปทำน้ำมนต์แล้วก็เอาตะกรุดเนี่ย ผูกเอวให้ไปทำพิธีไล่ ทำน้ำมนต์อาบน้ำตุ่มหนึ่งเนี่ย
หลวงปู่อ่อนศรี ท่านมีวิชาคมที่เข้มขลัง สามารถป้องกัน อุบัติเหตุ ป้องกันภูตผีปีศาจสามารถปราบผี ปราบปอบได้ ชาวบ้าน จะรู้ถึง กิตติคุณของท่าน หากผู้ใดผีเข้าก็จะนำมาให้หลวงปู่รดน้ำมนต์ก็จะหายเป็นปลิดทิ้งทันที วาระสุดท้ายของพระครูศรีธรรมวิภาคหลวงปู่อ่อนศรีจันทสิริ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 สิริรวมอายุ 81 ปี 61 พรรษา และวันพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่นั้น เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น
มื้อเผาหลวงปู่นั่นฟ้าเปลี่ยนแปลงจังสิ
ครับ
บ่มีอีหยัง เปลี่ยนจางปางบาดมันจะจังใดมันจังเกิดอันบักเห็บตกเม็ดน้อยๆนั่นบักเห็บนั่น
ครับ
เพิ่นเอิ้นว่าฝนหาแก้วหรืออีหยัง ตกลงแต่อยู่ในบริเวณวัดนี่เด้
ครับ
บ่อนอื่นบ่ตกตกแต่หม่องเพิ่นสิเผานี่
ค่ะ และขณะที่กลุ่มของพวกเราได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตำนานของพระครูศรีธรรมวิภาคหลวงปู่อ่อนศรีจันทสิริ พวกเราก็ได้
ตะกรุดมาคนละหนึ่งดอก และหนึ่งในทีมงานของพวกเราก็ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้น
เหตุเกิดกับนายดำรงนะครับ วันนั้นก็คือ ผมนอนอยู่เตียงของผมดีๆครับ ผมเห็นอาการเพื่อนแบบผิดปกติครับผมเหมือนกับเพื่อน ร้องไห้ครับผมเหมือนจะร้องไห้ มีปนกับหัวเราะบ้างครับก็เหมือนกับเพื่อนผิดปกติ เพื่อนบอกว่ากลัวกลัวอะไรสักอย่างนั่นแหละครับผมแล้วเพื่อนก็ชี้ไปทางกระเป๋าครับผมมันอยู่ในกระเป๋าเสื้อครับ เป็นกระเป๋าสูทใช่ครับผมแล้วผมหยิบออกมาเป็นตะกรุดครับ ใช่ครับผม
ครับวันนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับเป็นอาการอะไรบ้าง
ก็รู้สึกเหมือนนอนหลับไปอะครับก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็เพื่อนเต็มห้องแล้ว
คุณแม่ภาพศรัทธาหลวงปู่ศรีป่ะครับ
ศรัทธาเนาะค่ะ
เป็นยังคือศรัทธาเพิ่นครับ
อันนี้เข้านี่ล่ะยึดเหนี่ยวที่จิตใจของเข้านี่ล่ะ เขาก็ต้องนับถือเพิ่น มันเป็นผู้ซื่อตรง
คุณแม่ ศรัทธาหลวงปู่ไหมครับ
เต็มเลย
ทำไมถึงศรัทธาหลวงปู่ครับ
เอาก็ว่าเพิ่นดีเนาะแต่ว่าเพิ่น พาบ้านพาเมืองเจริญรุ่งเรืองนี่ล่ะ
ครับผม
เฮ็ดนำเพิ่น ค่ะค่ะ
ทำไมถึงศรัทธาหลวงปู่ครับ
เพราะว่าท่านหลวงปู่เพิ่นเป็นคนดี
หลวงปู่ศรีเฮานั่น ศรัทธาหลาย แต่ทั้งกรุงเทพก็ยังมา
พระครูศรีธรรมวิภาค นักปราชญ์ผู้เรืองเดช หลวงปู่อ่อนศรีจันทสิริแห่งวัดสโมสรประชาสามัคคีตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ยังเป็นที่รักเคารพของศิษยานุศิษย์ ที่มีความศรัทธาหลวงปู่ ตลอดมา